ตับลำไส้ ตัวแรกนะ จะเป็นกลุ่มฟื้นฟู ตับลำไส้ เริ่มจากอันที่ 1 คือเปปโปซีซองสีฟ้า 1 กระปุกมี 7 ซอง 1 ซอง 20 กรัม มีไฟเบอร์สูง ไฟเบอร์ละลายน้ำได้ และไฟเบอร์ละลายน้ำไม่ได้กว่า 10,740 มิลลิกรัม ด้วยไฟเบอร์ละลายน้ำได้ 9,990 มิลลิกรัม ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำ 750 มิลลิกรัม มีความสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นสมาคมแพทย์โรคไต โรคตับ โรคหัวใจ โรคสมอง หรือองค์การอนามัยโลก สนับสนุนให้คนเราต้องทานไฟเบอร์ กินผักนิดหน่อยใช่ไหม ซึ่งประโยชน์ของกากใยอาหารจะช่วยลดการสะสมไขมันเนาะ เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ภูมิคุ้มกันต่างๆจะเริ่มดี แต่ในชีวิตประจำวันคือเร่งรีบนะ แล้วกินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เกิดการสะสมไขมัน เกิดไขมันในเลือดสูง ไขมันก็ตามส่วนต่างๆของร่างกาย สารอาหารอันนี้มีกว่า 11 รายการ อินูลิน ไซเลียมฮัส อาร์ทิโชก อัลฟาฟา ผงบุก ส้มแขก กัมอาราบิก สารสกัดแอปเปิลต่างๆ นุ้ย มิลลิกรัมเจ้านี้เยอะกว่าอีกเจ้าหนึ่ง เคยไปเดินตามห้างไหมเฮ้ยมันเทียบมิลลิกรัมกันเลย แต่จริงๆ มันมีตัวแปรอีกเรื่องหนึ่งคือ คุณภาพของสารสกัดและที่มาของสารสกัดด้วย
อือฮึ
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอิงที่มิลลิกรัมเสมอไป เพราะมิลลิกรัมเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ผลลัพธ์ดี
ใช่ค่ะ
มันมีตัวแปรอื่น เรื่องของสินค้าปลอดสารตกค้างด้วย รวมถึงรสชาติที่อร่อย เวลาดื่มไปแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง มันควรจะเป็นตัวแปรที่น่าสนใจมากกว่า ไม่ใช่แค่ดูมิลลิกรัมเท่านั้น จุดเด่น
อืม
เปปโปซีจะมี TM เล็กๆ อยู่ที่กระปุก เป็นสูตรลับเฉพาะลงลึกระดับ DNA ที่บริษัทอื่นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ เพราะว่าจด TM ไว้เรียบร้อย เหมือน trademark
อืม
รสชาติเป็นน้ำส้ม ศูนย์น้ำตาล ศูนย์ fat ศูนย์แคลอรี่ หวานแบบฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เป็นจุลินทรีย์ ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง เพราะฉะนั้นเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย สัตว์เลี้ยงทานได้ด้วย ฉีกซองมา 1 ช้อนชาไปใส่ ผสมน้ำใส่ syringe ให้น้องหมาน้องแมวกินได้เลย เวลาป่วยดีขึ้น อึได้อาการป่วยของน้องหมาน้องแมวดีขึ้น เป็นขนดูดี คือไปทำให้ตับลำไส้ของน้องๆเขาดี เด็กเล็กเนี่ยให้เริ่มจากเบาๆก่อน เพราะเด็กบางคนก็ไม่กินผัก เริ่มจาก 1 ช้อนชาจิ๋วๆก่อน ว่าดูผลลัพธ์ว่าเราต้องเป็นถ้วยตวงแบบ standard เนาะ เวลาเด็กถ่ายเยอะถ่ายน้อยเกินไปจะได้ปรับเอง เพราะว่าเด็กอะลำไส้เขาจะเล็กสั้นกว่าผู้ใหญ่ 3 ขวบ 5 ขวบเป็นภูมิแพ้เป็นร้อนในกินของทอดเยอะไปหรืออะไรเงี้ย กินมาม่าเยอะหรืออะไรเงี้ยเนาะ ก็ให้ปรับเริ่มจาก 1 ช้อนชาก่อน แล้วดูผลลัพธ์เด็กตัวโตก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น1ช้อนโต๊ะอะไรผู้ใหญ่ทั่วๆไปก็1/3หรือเศษ1/2ก็ได้กับความสูงที่เฉลี่ยแล้วก็บางคนธาตุหนักธาตุเบาก็มีตัวแปรดังนั้นเป็นซองเนี่ยมันแบ่งได้หลากหลายสถานะไง ในกรณีที่เป็นโรคตับ โรคไตโรคหัวใจ โรคอื่นๆ ทุกคนมีลำไส้ยังไงก็ต้องสะอาด ในกรณีที่จำกัดน้ำเช่นคนไข้เป็นไตวายล้างไตฟอกไตปลอดภัยถึงขนาดกินได้อะคิดดู จำกัดน้ำ
อืม
ไตระยะที่5นะ ฟอกไตสัปดาห์ละ3ครั้งใครใครก็ต้องกลัว วาระสุดท้ายของชีวิตแต่พี่ทำให้ลูกค้าของพี่ ทานครั้งละครึ่งซองอะ คืนนี้ชงกินครึ่งซอง เพราะว่าเขาจำกัดน้ำวันละ800ซีซีไงครึ่งซองก็น้ำประมาณน้อยๆเขาก็กะเอา แต่ละคนจะมีสูตรเป็นของตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าลำไส้ของแต่ละคนปริมาณกากใยอาหารก็แตกต่างกันใช่ไหม แล้วตอนเช้าเขาก็ถ่ายตัวเบาแล้วเขาก็ไปฟอกไตแบบสบายๆ ขนเลือดของเสียในร่างกายมันก็ลดลง ไปฟื้นฟูขณะที่นอนหลับจ้ะเพราะว่าเราชงตอนกลางคืน
อืม
พอฟอกไตกลับมาก็จะกินอีกสารอาหารอีกกลุ่มนึง ไปเติมพลังงานให้กับเซลล์คนไข้โรคไตก็ชอบมากนะมากเอาไม้หนีบผ้ามันแบ่งหนีบได้ด้วยไง แล้วมันทยอยกินได้ด้วยไง ช่วงแรก อาการอักเสบมันเยอะไง บางคนปวดอักเสบก็อาจจะต้องทานถี่แต่ถ้าเดินทางพี่ก็บอกว่าครึ่งซองนะ2คืนติดกัน ปรับเปลี่ยนอาหารดูผลลัพธ์ถ้าอาการดีขึ้นเบาลงอาจจะเว้นอีกสัก2วันหรือ3วัน ขึ้นกับเมนูอาหารอีกแหละ แล้วก็ลองซ้ำอีก2คืนติดกัน ถ้าผลลัพธ์มันชัดเจนตัวเบาหวิวความอยากกินอีหนักอีขนมหวานหรือว่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันจะไปบอกลำไส้บอกสมองว่าเฮ้ยเหมือนร่างกายเราได้สารอาหารเพียงพอไม่หิวไม่โหยไม่อยากกินจุกจิก นี่ถึงสมองเลยนะ
ไฟเบอร์มันจะทำให้ลำไส้ขี้เกียจไหมคะถ้ากินแบบ ไปต่อเนื่องอะไรแบบนี้
พี่ย้ำเรื่องเมนูอาหารหลัก ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนอาหารอีก
นะคะ ค่ะ
ตัวเราเนี่ยแหละคือต้นเหตุที่ทำลำไส้ขี้เกียจ กินไอติมกินนมข้นมันก็ไปทำให้แบคทีเรียเราเป็นไงเจริญเติบโตไม่ดีถูกไหม
อืม อืม
ทำไมเราไม่เพิ่มแอปเปิลปั่นหรือว่ากินกีวีกินส้มกิน ผลไม้อะที่มันไม่หวานจัด วันไหนที่เราทานผักชีเป็นกำๆเยอะพอเราจะรู้เลยว่าตัวเบาอ่ะ เราจะไม่ร้อนในเลยแล้วมันก็จะถ่ายเองได้
อืม
คนที่ไม่ถ่ายอาทิตย์ละครั้งเขากินอันนี้แล้ว work อ่ะ หรือบางคนเนี่ย
อืม
เป็นหนักมากเดือนนึงถ่ายครั้งเดียวอันนี้จิตเวชสาหัสมากเป็นโรคหัวใจเลยนะ เพราะงั้นของเสียมันอยู่ในร่างกาย
อืม
เดือนนึงอ่ะควรจะอืดเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหม แล้วบางคนอยากจะผอมแต่ลดปริมาณอาหารแล้วก็กากใยอาหารมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง แล้วถ้าเรามีเวลาเราไปล้างผักแช่น้ำเกลือก็ลดความเสี่ยงการเป็นพยาธิใช่ไหม แล้วเราลองปั่นดูสิ แต่มัน 1 มันเสียเวลาเราไหม กว่าจะนั่งล้าง แล้วซื้อมาเป็นกิโลอะ กินหมดไหมล่ะ เสียก่อน เป็นเชื้อราก่อน บางทีอันเนี้ยมันกลับถูกกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับคำว่าเวลา ความสะอาดเนาะ แล้วก็ลดความเป็นเรื่องพยาธิอะ
อืม
เอาง่ายๆ แล้วมันทำให้เราหลับสบายตั้งแต่คืนแรก
อือฮึ
คำนวณโดสได้ด้วย
อือฮึ
เอาครึ่งซองหรือ 1 ซอง อะไรอย่างเงี้ย มันคำนวณได้แล้วพกพาสะดวก
อือฮึ
ถ้าเปรียบเทียบกับการที่กินของสดมันดีอยู่แล้ว เช่น เรากินผักผลไม้หลังอาหารไปเลยก็จบ เลือกกับข้าวดีๆ เช่น แกงจืดผักกาดขาว หมูสับ วุ้นเส้น กินสุกี้ไม่ใส่น้ำจิ้มสุกี้ ที่ร่างกายจะได้กากใยเยอะๆ ไอ้ลำไส้จะขี้เกียจไม่ขี้เกียจมันอยู่ที่เมนูเรา